มหึมาได้สร้างขบวนรูปสลักอันน่าทึ่งนับร้อยสำหรับงานพาเหรดประจำปีของนิวออร์ลีน การเล่นแร่แปรธาตุของขนมหวานการยืดน้ำตาลด้วยมือเพื่อทำ rock candy และความจริงอันเหลือเชื่อที่อยู่เบื้องหลังรอยยิ้มปลอมๆฟันเทียม พวกเขาทำมันได้ยังไง
เดี๋ยวสินี่ลุยเซียนานะ Happy Mardi Gras
มาดิกราสคาร์นิวัลวันหยุดของชาวคริสเตียนงานเลี้ยงอย่างมโหฬาร มีการฉลองไปทั่วตั้งแต่เวนิสอิตาลี เกาและอินเดีย แต่ไม่มีที่ไหนจะดีไปกว่านิวออร์ลีนส์สหรัฐอเมริกา ที่นี่พวกเขาฉลองมาดิกรากันเมื่อกว่าหนึ่งร้อยปีก่อนที่อเมริกาจะได้รับเอกราช และพวกเขาก็ยังจัดงานเลี้ยงกันเหมือนแบบที่ทำกันมาเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
มาดิกรานะก็เหมือนกับเรามีซุปเปอร์โบว์สองสามงานมาจัดขึ้นในเมืองของเราทุกปี
ศูนย์กลางของการเฉลิมฉลองก็คือรูปสลักโฟมสีสันสดใสของเมือง พวกมันต้องใช้เวลาทำตลอดทั้งปีและมีมูลค่านับล้านเหรียญ พวกเขาทำได้ยังไง เคิร์นสตูดิโอ บนฝั่งแม่น้ำมิสซิสซิปปีอันยิ่งใหญ่เป็นผู้ผลิตรูปสลักโฟมสำหรับงานคาร์นิวัลรายใหญ่ที่สุดในโลก พวกเขาผลิตรูปสลักโฟมให้ดิสนีย์เวิลด์ ยูนิเวอร์แซลสตูดิโอและแน่นอนงานมาดิกรา แบร์รี่เคิร์น ผู้เป็นเจ้าของได้สืบทอดขนบธรรมเนียมของครอบครัวที่มีมาตั้งแต่สมัยของรอยคุณปู่ของเขา และเบรนคุณพ่อของเขาพวกเขานำหุ่นโฟมครั้งแรกใส่รถที่ลากด้วยลาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง
พ่อผมท่านทำงานพาเหรดใหญ่ๆทั้งหมดใครๆก็เรียกว่ามิสเตอร์อเมริกา
มาดิกราในฝรั่งเศสแปลว่าวันอังคารอ้วนเป็นงานเฉลิมฉลองของชาวคริสเตียนเป็นงานเลี้ยงครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการถือศีลอดที่เรียกว่าเลน เป็นไปได้ว่าชาวคริสเตียนอาจจะประยุกต์มาจากการเฉลิมฉลองของปากาในการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิมันเป็นการง่ายกว่ามากที่จะโน้มน้าวใจผู้คนให้ปรับเทศกาลของพวกเขา
ที่เคิร์นนี้คนงานกว่า เจ็ดสิบ คนทำงานกันตลอดทั้งปีเพื่อสร้างหุ่นโฟมกว่า สี่ร้อย ชิ้น
คำว่าคาร์นิวัลนั้นมาจากภาษาละติน carnevale แปลว่าเก็บเนื้อไว้ ในสมัยก่อนชาวคาทอลิกจะไม่กินเนื้อในระหว่างช่วงการถือศีลอดคำว่าคาร์นิวัลจึงหมายถึงงานเลี้ยงก่อนเทศกาลอีสเตอร์ ปัจจุบันเราเอามาใช้ในงานเฉลิมฉลองทุกชนิด
สิ่งสำคัญที่สุดของหุ่นโฟมก็คือรูปสลักประดับประดาเหล่านั้น พวกมันเริ่มมีชีวิตขึ้นจากภาพร่างวาดด้วยมือซึ่งจะเป็นพิมพ์เขียวสำหรับการสลักสามมิติ สมัยก่อนพวกเขาทำรูปสลักจากไม้และโครงลวด ในปัจจุบันจะใช้โพลีสไตรีน
โพลีสไตรีนนั้นเหมาะที่จะนำมาใช้กับงานนี้มากเพราะมันเบามากแต่มันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เบาที่สุดในโลกนักวิทยาศาสตร์ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนแอโรเจลซึ่งเบากว่าอากาศถึงเจ็ดเท่า ถ้าเห็นภาพชัดๆก็คือช้างจะทำด้วยคาร์บอนแอโรเจลจะเบากว่าสุนัขชิวาวา
รูปสลักแต่ละชิ้นจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ทำจากโพลีสไตรีน และแต่ละชิ้นจะต้องวัดละเอียดเป็นมิลลิเมตรพวกเขาจึงใช้โปรเจคเตอร์ลอกแบบลงบนโฟม จากนั้นรูปทรงเบื้องต้นจะถูกตัดเป็นจิ๊กซอว์ด้วยความระมัดระวัง พร้อมสำหรับช่างแกะสลักผู้เชี่ยวชาญอาลีแมคโครสกี้ ปัญหาข้อแรกของอาลีก็คือชิ้นงานขนาดใหญ่นี้จะประกอบด้วยชิ้นส่วนโฟมขนาดยักษ์มากถึง ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งอาจจะพังทลายลงมากลางงานมาดิกราได้
มันจะต้องมีความมั่นคงก็คงไม่ต้องมากมายอะไร แค่ขันน็อตยึดกับพื้น และขันน็อตยึดข้างในรูปสลัก เพื่อที่มันจะได้ไม่พังลงไปทับใครเข้านะคะ ใช้ได้
เพื่อป้องกันการเผชิญหน้ากับช้างโฟมอาลีได้เสริมความแข็งแรงของรูปสลักด้วยแท่งไม้ทากาวติดระหว่างบล็อกแต่ละชิ้น
คือว่ารถขบวนมาดิกราที่ยาวที่สุดนั้นมีเก้าส่วนเชื่อมต่อกันและลากด้วยรถแทรกเตอร์มันยาวพอๆกับสนามฟุตบอล และบรรทุกคนไปสองร้อยห้าสิบคน
เมื่อเสริมความแข็งแรงให้โฟมแล้วก็ได้เวลาที่อาลีจะลงมือผ่าตัด มันอาจจะดูไม่ละเอียดเหมือนงานผ่าตัดจริงๆแต่ตรงนี้เองที่งานโพลีสไตรีนจะมีชีวิตขึ้นมา ขั้นต่อไปเป็นการแต่งรายละเอียด ทางแก้ที่น่าประหลาดใจก็คือแปรงเคอรี่ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ปกติจะใช้แปรงขนม้า เมื่อใช้แปรงปัดทั่วแล้วใช้กระดาษทรายขัดในขั้นสุดท้าย โพลีสไตรีนก็จะออกมาดูคล้ายแบบนี้แต่ผู้คนนับล้านไม่ได้ออกมาเพื่อจะดูรูปสลักสีขาวมาดิกราเป็นเทศกาลของสีสันปัญหาก็คือโพลีสไตรีนดูดสีเหมือนฟองน้ำ ทางแก้ก็คือปิดมันด้วยเปเปอร์มาเช่ ถ้าใช้กระดาษมากไปมันก็จะไปบดบังงานสลักสลาวอันประณีตของอาลี มันจึงมาเป็นแบบแถบเส้นเดียวๆและต้องใช้เวลาถึงสามวันในการหุ้มรูปสลักหนึ่งรูป
คุณมีกำหนดเวลาอยู่ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องให้เสร็จทัน
เมื่อกระดาษอยู่ตัวจิตรกรก็จะใช้สีพ่นให้เกิดสีสันขึ้นมา และใช้แปรงด้ามเล็กๆสำหรับในส่วนของรายละเอียด และในที่สุดงานศิลป์ชิ้นโตที่เสร็จสมบูรณ์นี้ก็จะต้องการเวทีแสดงขนาดใหญ่ ขบวนรถลากของเขินนั้นมีพื้นฐานเหมือนกัน เป็นช่วงล่างขนาดใหญ่มีสี่ล้อมีพื้นเป็นไม้จากนั้นก็คลุมด้วยผ้าใบเพื่อระบายสี ขบวนรูปสลักขนาดยักษ์นับเป็นร้อยๆชิ้นนี้ต้องใช้สีเป็นจำนวนมากถึงปีละ สามหมื่นแปดพัน ลิตร
ทุกๆปีพวกเขาจะใช้สีที่มากพอจะทาสะพานโกลเด้นเกตได้ถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวนะครับ
ขนาดรูปสลักจะถูกพ่นสีพื้นก่อนที่จะลงสีในส่วนรายละเอียดโดยใช้วิธีสเตนซิล จากนั้นก็ติดไฟเข้าไปที่รูปสลักทั้งหมดนี้จะถูกลากในรถแทรกเตอร์และติดตั้งเครื่องปั่นไฟเพื่อป้อนให้กับหลอดไฟ ขบวนรูปสลักนี้จะต่างกันไปทั้งสเกลและขนาดแต่ที่แพงที่สุดที่เคิร์นเคยทำมานั้นมีมูลค่าถึง หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ บนถนนในเมืองอลังการไปด้วยสีสันและบรรยากาศแห่งความรื่นเริง ทุกๆปี จะมีคนมางานมาดิกรา หนึ่งจุดสี่ ล้านคน ต้องขอบคุณขบวนแห่รูปสลักที่งดงามเหล่านี้ ไม่มีที่ไหนที่จัดงานมาดิกราได้เหมือนกับที่นิวออร์ลีนส์
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเราครับ แล้วก็คนที่มาจากนิวออร์ลีนคิดว่างานมาร์ดิกราเนี่ยสำคัญกว่าคริสต์มาสอีก